สวัสดีครับเพื่อนๆ นะฮะ ที่เข้ามาชมนะครับช่อง YouTube ของ คุยสบายๆกับนายธนเดชนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับเราก็เจอกันมาตั้งน่าเป็น EP ที่ 7 แล้ว ก็คุยกันไปเรื่อยๆนะครับคุยไป สบายๆนะ ท่านฟังแล้วท่านชมพระเครื่องแล้วก็ไม่ต้อง เชื่อผมทุกเรื่อง หรือคล้อยตามผมทุกอย่าง เอาที่แบบสบายๆฟังกันเพลินๆนะฮะ ถ้าท่านชอบถ้าท่านเห็นด้วยถ้าท่านคิดว่ามันเป็นข้อมูลที่ดี เป็นข้อมูลที่ มันน่าจะเผยแผ่ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามผม นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน มันไม่มีอะไรมากมายนะครับวัตถุประสงค์เนี่ย บางทีเนี่ย ถ้าเรา เป็นคนที่ พอมีข้อมูลหรือพอมีความรู้บ้างไม่มาก นะ แต่ก็อยากจะ เอามาเผยแผ่ให้เพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมกันเนี่ยพอมีความรู้ เกี่ยวกับพระเครื่องพอที่จะมีข้อมูล หรือพอที่จะ นำไปเป็น เกราะป้องกันตัวเองในการที่จะเช่าหาพระเครื่อง นะครับมาไว้ใช้หรือมาสะสม เหนือสิ่งอื่นใดครับ ทุกคนเนี่ย นะและหลายท่านเนี่ยก็อยากจะมีพระเครื่อง ที่มันมีมูลค่านะที่เป็นของหายาก นะครับเอามาเก็บเอามาใช้ นะครับหรือเอามาเป็นในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของการทำ ธุรกิจของตัวเอง วันนี้นะครับ การสื่อสารหรือการเสพข้อมูลต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เข้าถึงง่ายง่ายกว่า ยุค ย้อนไปเมื่อ 10-20 ปีที่แล้ว เราแทบจะไม่ได้เห็นพระเครื่องหรือสิ่งของมีค่าหรือพระที่มันเป็นของหายาก นะฮะ เราได้ยินเราได้ดูแต่หนังสือ เราได้ดูแต่รูปภาพภาพนิ่ง นะแต่วันนี้เนี่ยเราเห็นขบวนการต่างๆนะครับ เราเห็นขบวนการต่างๆตั้งแต่มีการซื้อขาย ตั้งแต่มีการโอ้โห ทำคอนเทนต์ต่างๆออกมาให้เราเห็นมากมาย เนี่ยครับมันเป็นโอกาสที่ดี นะฮะมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกที่เป็นอยากจะเป็นนักสะสมพระเครื่องอยากจะหรือว่าอยากจะทำมาหากินเกี่ยวกับพระเครื่อง นี่มันเป็นโอกาสที่ดี นะ ดีมากเลยนะครับสำหรับกลุ่มที่อยากจะเรียนรู้กลุ่มที่อยากจะศึกษา เราต้องขอบคุณ ครูบาอาจารย์นะผู้หลักผู้ใหญ่หรือเซียนพระนักสะสม นะครับที่ท่านเอาพระดีๆท่านเอาพระ นะครับ ที่หายากที่หาที่คือแบบว่าชาตินี้ถ้าเราไม่มีเงินเราก็คงไม่มีโอกาสได้เห็นได้ซื้อได้ดู นะครับต้องขอบคุณนะฮะผมว่าเป็นอะไรที่ สุดยอดจริงๆที่ดีมากจริงๆที่เขาไม่ได้หวงวิชา เขาไม่ได้ รู้มีแล้วไม่เอามาให้เราดูเขาเอามาให้เราดูและก็ แม้กระทั่งว่ามันขบวนการในการ อะไรอ่ะการซื้อการขายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะมันเห็นขั้นตอนหรือว่าการที่จะไปดูพระส่องพระใครอยากจะหาพระหายังไงอะไรอย่างเงี้ย ในงานประกวดมีการตั้งพระมีการซื้อพระอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละฮะนี่คือข้อมูลนี่คือความรู้ นี่คือสิ่งที่เราเจอไงเราได้เห็นในการถ่ายทอดทั้งที่เราอยู่บ้านเนี่ยเราก็เห็นขบวนการพวกนี้เกิดขึ้น ในปัจจุบันเนี่ย ผมว่าพวกเราโชคดีนะฮะอยู่บ้านเนี่ยผมก็อยู่ผมไม่ได้ไปไหนผมก็นั่งอยู่บ้านผมมีอะไรผมก็นั่งดูโดยพระที่บ้านซื้อที่บ้าน มีพระพวกส่งรูปมาให้ดูอาจอยากได้ก็ซื้อ เหมามานะถูกมั่งแพงมั่งว่าไปตามกำลังที่เรามี ถูกไหมครับ อันนี้คือความสุขแต่สิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็เอามาส่องเอามาดู มันเป็นการหาความรู้ในองค์พระองค์หนึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่นะครับ ที่มัน ให้ความรู้กับเราได้มากนะผมจะบอกให้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีพระองค์หนึ่งแล้วเราจะมีแค่ วัตถุหนึ่ง นะ คือมันผมเคยพูดใน EP ที่3นะผมจำได้ว่าผมเคยบอกแล้วไงว่าวัตถุ มงคลกับวัตถุโบราณมันดูกันต่างกันตรงไหน ถูกไหมวัตถุมงคลทำไมต้องเรียกวัตถุมงคลทำไมต้องเรียกวัตถุโบราณกระบวนการพิสูจน์ยังไง ถูกไหมครับท่านก็ย้อนกลับเข้าไปดูคลิป ที่3 EP ที่3ที่ผมทำ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาในที่คุยกันก็คือมาดูพูดว่า แบบพิมพ์พระ ทำไมเราต้องบอกว่าแบบพิมพ์พระ พระทุกอย่างนะจำไว้นะครับจำไว้นะ พระทุกอย่างจะเป็นพระเนื้อดินชินผงนะหล่อ นะ ปั๊ม คือเขา ทำมาจากแม่พิมพ์มันต้องมีแม่พิมพ์มาก่อน นะมันต้องมีแม่พิมพ์มาก่อนไม่มีแม่พิมพ์จะมาทำเป็นพระออกมาให้เราเห็นไม่ได้ จำไว้นะ มันต้องมีแม่พิมพ์แม่พิมพ์มันเกิดจากการอะไรเกิดจากการสร้างขึ้นมาเกิดจากการทำขึ้นมาแล้วก็มาเป็นแบบ master ไว้แล้วก็ นะ ทำกระบวนการอื่นต่อจะมาหล่อหรือจะมา หากดพิมพ์หรือว่าการจะไปปั๊มเหมือนกันครับ ฉะนั้นเนี่ย แบบพิมพ์เนี่ย ที่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านสอนหรือเซียนพระใหญ่ๆท่านพูดเนี่ย นะ มันต้องมีแบบมันต้องมีพิมพ์ เมื่อพิมพ์แล้วเนี่ยอะไรที่มันต้องเหมือนกันมันก็ต้องเหมือนกันมันจะเพี้ยนบ้างนิดๆหน่อยๆก็มีแต่ว่า ถ้าเป็นพระที่มันเกิดจากการปั๊ม การกระแทกหรือการกดการอะไรอย่างเงี้ย เมื่อแม่พิมพ์มัน มีอะไรอ่ะมีตำหนิมันก็ต้องมีตำหนิไง ถูกไหม ทุกอย่างมันเป็นแบบพิมพ์แบบพิมพ์ก็คือมันเป็น master ถูกไหมครับสมเด็จก็เหมือนกันพระเหรียญอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะที่คือบางคนนี่ก็จะพยายามแฉผมเห็นหลายคลิปนะหรือว่าหลายท่านที่ทำมันกันออกมาเนี่ย ถ้าไม่เปิดใจกันเลยอ่ะท่านไม่แฟร์ท่านไม่รู้จักว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ท่านก็จะบอกมันต้องใช่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ถ้าอย่างนั้นท่านก็จะพากันหลงอยู่ในกลุ่มในอ่างในความคิดเดิมๆในกรอบเดิมๆข้อเท็จจริงมันบอกว่าเฮ้ยบะต้องมีแบบนะมีพิมพ์นะพิมพ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่ถ้ายังแฉว่ามันต้องมีอย่างนี้อย่างนี้อันนั้นคือถูกต้องแต่ เอาละต่อไปก็จะมาผมก็จะคุยวันข้างหน้าว่าไอ้ที่เขาเล่นกับไม่เล่นคืออะไรนะแต่วันนี้เรามาพูดถึงพิมพ์ก่อนทุกอย่างมันเป็นแบบเป็นพิมพ์ พิมพ์แบบนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ ตำหนิในพิมพ์ที่พูดถึงตำหนิก็คือมันต้องมีแบบนี้เพราะอะไรเพราะมันมีแบบมันมาอย่างนี้ตำหนิเวลาเขาแกะบล็อกออกมาแล้วมันต้องหน้าตามันต้องเป็นอย่างนี้นะ จำนะครูบาอาจารย์บอกให้จำหน้าแบบนี้นะพิมพ์แบบนี้นะ โอกาสมันจะเพี้ยนมันก็มี เฉพาะบางประเภทแต่ถ้าเป็นพระที่เกิดจากการปั๊มกระแทกเนี่ยโอกาสมันเพี้ยนหน้าตามันจะเพี้ยนแหมมัน ผมว่านะคุณปั๊มคนปั๊มอะรูปคุณเนี่ยคุณปั๊มขึ้นมามันยังไงมันขนาดแกะออกมาก็หน้าตามันก็ต้องอย่างนั้น นะครับ ยึดให้ได้ยึดมั่นให้ได้จำให้แม่น นะการถอดพิมพ์ก็เหมือนกันก็ถอดจาก master ออกมาหนึ่งความใกล้เคียงมีไหมมี แต่บางอย่างเนี่ยมันถอดออกมามันไม่ติด มันอยู่ในซอกในลึกในหลืบในหลีเหมือนเวลาเขาดูเขาก็ดูบางคนละเอียด ทำนี่การดูพระก็เดี๋ยวแต่สไตล์นะแต่ว่ามันก็ต้องเอาความละเอียดเนี่ย แต่ถ้าท่านคนไหนท่านคนเก่งๆนะท่านดูปุ๊บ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 นะเซียนใหญ่บางท่านนั้นดูแป๊บเดียวท่านรู้แล้วไอ้แค่จับก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ไง นะครับ ต้องจำนะ อันนี้สำคัญคือพิมพ์พระ การจะเรียนรู้การจะศึกษาพระการจะสะสมพระหรืออะไรก็ต้องดูพิมพ์ให้เป็นดูให้เป็นก่อน ศึกษาแค่นี้ศึกษาเรื่องพิมพ์อ่ะพิมพ์มันต้องแบบนี้นะพระแบบรุ่นนี้ต้องหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ ตำหนิต้องมีในพิมพ์ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นี่คือข้อมูลนี่คือข้อเท็จจริง ถ้านอกประเด็นออกไปแล้วเนี่ย ท่านเอาออก หัวสมองท่านจะได้ว่างไง ถ้าท่านยังหลงว่ามันใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้ไง พอเอาไปขายเขาก็ไม่ซื้อไงนั่นเนี่ยก็ท่านถือครองของที่มันไม่ถูกต้องไง เอาว่าอย่างน้อยเนี่ยนะ เขาไม่ซื้อแต่เราก็เก็บ แต่ว่ามันมีความใกล้เคียงมีความใช่เราก็ไปศึกษาต่อหาข้อมูลต่อหาบางคนดูพระบางทีมันก็อาจจะไม่แท้100 คนแต่ว่า นะ ครูบาอาจารย์บางท่านบอกคนดูแท้เป็นพันคนมาดูครับผมดูแท้ผมก็ซื้อถ้าผมดูแล้วมันใช่ผมก็ซื้อเพราะการดูบางทีมัน คุณเอาไปให้ใครดูอ่ะเอาไปให้คนในตลาดสดดูอ่ะ คุณไปให้คนที่ไม่มีความรู้ดูอ่ะ มันก็พูดคำเดียวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่พอไปดูกับคนที่เขาเป็นคนที่เขามีข้อมูลคนที่เขาศึกษาเพราะเขามีอะไร เขามีต้นแบบเขาอยู่อ่ะเขามีเป็น5 องค์ 10 องค์เขาดูแบบนี้เขาดูใช่เขาก็ใช่มันจะต่างเป็นตรงไหนอ่ะ ถูกไหมแต่บางคนไม่มีเลยไงไม่เคยเห็นพระแท้เลยไม่เคยเห็นของจริงเลยพอเขาไปดูก็บอกว่าไม่ใช่ นี่ไงนี่คือข้อตัดสิน แต่ถ้าคุณดูว่ามันใช่ไงคุณก็เลยจากการศึกษาของคุณแล้วเนี่ยคุณดูจากช่อง YouTube คุณดูจากหนังสือคุณดูจากข้อมูลหลายๆด้านแล้วเนี่ยเฮ้ย มีโอกาสเว้ยมันน่าจะใช่นะก็ไปหา โชคดีหน่อยก็ไปเจอกับ คนเก่งๆหรือเขาดูเป็นเนี่ย ก็สรุปได้ซื้อได้ขายได้เงินกลับบ้าน แค่นี้ครับจบ มันไม่มีอะไรมากหรอกถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ แต่เราก็ต้องไปหาบุคคลที่เขามีความรู้จริงๆนะ เอาละครับทีนี้ นะ คำว่าแบบพิมพ์เนี่ย จำให้แม่นนะครูบาอาจารย์สอนทุกครั้งนะครับเซียนใหญ่ๆท่านก็บอกทุกครั้งว่าจำพิมพ์พิมพ์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการเล่นพระ ถ้าเมื่อไหร่คุณ ไม่มีแบบไม่มีพิมพ์นะหลงประเด็นกันไปเรื่อยก็ วันไหนก็ไม่มีทางโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือจะเรียนรู้ได้เข้าใจอ่ะเพราะข้อขัดแย้งคุณเกิดครั้งแรกแล้วเพราะคุณไม่เอาพิมพ์เป็นหลักเนี่ย นะคุณไม่เอาพิมพ์เป็นหลักเนี่ย ยังไงมันก็ไม่ใช่อ่ะนะก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกระดุมเม็ดแรกคุณยังติดไม่เป็นแล้วก็ติดผิดมันก็ผิดไปตลอด กระดุมเม็ดอื่นมันก็ผิดยาวไปเลย นะจำคำผมไว้นะกระดุมเม็ดแรกถ้าคุณ ติดผิดมันก็ผิดไปตลอดอ่ะมันไม่มีทางหรอกว่ามันจะถูก เพราะเม็ดแรกผิดแล้วมันก็ผิด นะครับ ครูบาอาจารย์ก็เน้นตลอดพระอะไรก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่จะพิมพ์จะเป็นพระเนื้อผงพระเนื้อดิน นะพระเนื้อว่านพระโลหะอะไรก็แล้วแต่หรือพระกรุพระอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีพิมพ์ นะคุณบางคนก็เถียงกันว่าอย่างง้นอย่างนี้ก็เป็นไปได้อย่างพระหล่ออย่างเงี้ยมันอาจจะมี หน้าตาเพี้ยนแต่ว่ายังไงมันก็ทรงมันก็ยังเหมือนเดิมแหละทรงมันก็คงไม่แตกต่างกันมากมายครับทรงไหนก็คงทรงนั้น ถูกไหม นะ สำหรับคลิปนี้ก็คือ ต้อง เน้นมากๆเลย กระดุมเม็ดแรกก็คือเวลาเล่นพระหรือจะเช่าหาพระเครื่องเนี่ย นะจะเป็นการเก็บหรือว่าก็จะเป็น ในเรื่องการ หาเพื่อมาค้าขายหรือเอามาทำกำไรหรือซื้อขายเพื่อเอามาค้าต่อก็ นะครับก็ต้องเรียนรู้เรื่องพิมพ์เป็นสำคัญนะกระดุมเม็ดแรกคือพิมพ์พระ นะครับจำให้แม่นๆนะฮะจำหน้าตาจำพิมพ์แบบนี้แบบนี้พระรุ่นนี้ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ ส่วนกระบวนการอื่นๆก็ ค่อยว่ากันถ้าพิมพ์มันไม่ถูกแล้วกระบวนการอื่นมันก็คงไม่ต้องไปเรียนละ ถูกไหมครับ กระบวนการอื่นก็ไม่ต้องไปเรียนแล้วเพราะอะไรเพราะพิมพ์มันผิด เมื่อมันผิดพิมพ์ก็ดึงออกก็เวลาท่าน เห็นไหม บางคนก็ด่าบางคนก็ที่เห็นกันเอาคลิปทำพอเขาไปให้เขาดูเขาบอกมันผิดพิมพ์ผิดพิมพ์ผิดพิมพ์ก็ว่าเขา ก็เพราะสิ่งที่คุณเอาให้เขาไปดูเนี่ยมันก็คือของเลียนแบบของเลียนแบบอย่างสมเด็จอย่างเงี้ย ทำคลิปว่าไอ้คนนี้พิมพ์อย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้นะศึกษากันไปเลอะเทอะกันไปหมด เลอะเทอะกันไปหมด ตั้งสมาคมกันขึ้นมาเยอะแยะนะเขาดีอยู่แล้วก็ไปแยกออกทำโน่นทำนี่นี่คือการไม่ยอมรับไงการอวดตัวเองว่าเก่งกว่าทั้งๆที่ตัวเองไม่มีความรู้เลย นะ เขาเล่นพระกันมาเป็น10 20 ปี30 ปี40 ปีมีวัตถุ ของมีค่าพวกนี้ครอบครองไว้ตั้งหลายสิ่งหลายอย่างของเรายังไม่มีเลยที่มีอยู่อาจจะ ไม่แท้สักองค์ก็มี นะก็ยังไป โกรธไปเกลียดเขาคนเรียนก่อนก็ต้องรู้ก่อนคนที่ศึกษามากกว่าเราเขาก็ต้องเก่งกว่าเรานี่คือข้อเท็จจริงเนี่ยเราต้องยอมรับ ถูกไหมครับเราก็ต้องยอมรับ เขาเรียนกว่าเราเขาเห็นพระมากกว่าเราเขาอยู่ในวงการแบบนี้มากกว่าเราเราเพิ่งมาเรียน5 ปี10 ปี2 ปี3 ปีโอ้โหอวดเก่ง นะหาเครื่องวิทยาศาสตร์ตรงโน้นมาตรวจโน่นนี่นั่นโอ้โหส่องกัน3 ปี4 ปีเก่งมาก มันจะไปสู้คน พวกนี้ได้ไง ไปหาว่าเขาเป็นสมาคมต้มตุ๋นหาว่าเขาเป็นคนหลอกลวงอวดเก่งเด็กว่าคือจะพูดอีกนิดนึงว่าคำว่าเด็กกว่าหรือว่าผู้ใหญ่กว่า ไม่ต่างเด็กเก่งกว่าเราก็มี มันอยู่ที่ประสบการณ์มันอยู่ที่การ นะ การเห็นวัตถุและการมีครอบครองในวัตถุที่เขามีพระที่เขามีไง เมื่อเขามีเยอะกว่าเขาเห็นของแท้เยอะกว่าเขามีครอบครองของดีมากกว่าเขาก็มีความเขาเรียกไงเขาก็ย่อมเก่งกว่าเราไงเขาย่อมยอมรู้มากกว่าเรานี่เป็นต้องยอมรับกันสิถ้าคุณยังไม่ยอมรับสังคมมันก็เป็นอย่างเงี้ย แต่กันเป็นคนละเสี่ยงไอ้คนละเสี่ยงคนละเสี่ยงไอ้นี่ก็ว่ากูเก่งไอ้นั่นก็ว่ากูเก่ง นะ พูดให้คนเชื่อ ไอ้คนที่มันเรียนต่อรุ่นมาก็งงแล้วทีนี้เหี้ยตรงไหนว่ามันตรงไม่ขอโทษครับไอ้ตรงไหนว่าที่มันเป็นของแท้อะไรที่มันเป็นของเทียม นะ ก็เพราะพวกท่านไง หรือเพราะที่เอามาถ่ายไม่ยอมรับความจริงไง นะไม่ยอมรับเขา ไม่ยอมรับว่าเขาเป็นเซียนไม่ยอมรับว่าเขาเป็นคนเก่งไม่ยอมรับว่าเขามี ความสามารถมากกว่าเราไง ต้องยอมรับสิครับเพราะกว่าที่เขาจะเป็นเซียนพระ นะกว่าที่เขาจะมาเป็น ผู้เชี่ยวชาญผู้มีความรู้เขาก็ต้อง ใช้เวลาในการศึกษาในการ ไปหาพระหาอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ใช้เวลาแค่วันสองวันเดือนสองเดือนปีสองปีก็ทำบางคนทำมาตั้งแต่เป็น10 20 30 ปี ที่เป็น50 ปีอายุ10 กว่าขวบมาถึง60-70เขาก็ยังดูยังเป็นอยู่เนี่ย เขาได้รับจากการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์ที่ เก่งจริงๆมาเขาได้เหมือนกับเรียนตะกตักศิลาว่างั้นเนี่ยไอเรามันเรียนจากไหนอ่ะนะอยู่ๆก็จับขึ้นมาอยากจะเป็นเซียนพระอยากจะให้คนอื่นยอมรับ แต่ตัวเองเอาอะไรเอามาออกอ่ะเอาของปลอมมาออกเอาของไม่แท้ดูแค่ตาก็รู้แล้ว ยังจะอวดว่าตัวเองเก่งกว่ามีของมากกว่า ต้องศึกษาให้มันถ่องแท้ ต้องเข้าใจในเรื่องของกรรมวิธีผมบอกแล้วไง นะ พิมพ์พระเป็นแบบไหนก็ต้องจำให้ได้ วัตถุที่เอามาทำพระ ขบวนการสร้างจำนวนการสร้างอะไรพวกนี้ข้อมูลท่านต้องเก่ง ท่านต้องศึกษารอบด้านไม่ใช่มัวแต่เฮ้ยกูมีคลิปกูมี YouTube กูทำ แล้วก็มาบอกว่านี่ของกูแท้ของกูแท้ ของกูใช่ของมึงไม่ใช่ของพวกเซียนแม่งปลอมซื้อแต่เซียนไปว่าเขาทำไมอะครับไปว่าเขาทำไม ว่าเขาทำไม ไม่ใช่ท่านไม่เอาไปเขาไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรก็อย่าไปว่ากันนี่คุณเอาไปขายเขาเองเขาไม่ได้บังคับนี่เฮ้ยเอามาขายผมสิเอามานะเอามานะคุณต้องมาขายผมคนเดียวไม่ใช่ นะนี่คือบ่นหรือว่าเล่าให้เพื่อนฟัง นะครับ วันนี้เราคุยเรื่องพิมพ์ก็ พูดยาวไปหน่อยนะนอกประเด็นเรื่องพิมพ์แต่ว่า ด้วยเนื้อหาใจความแล้วก็คือ ยึดพิมพ์นะพระทุกประเภท นะต้องเอาพิมพ์เป็นหลักถ้าพิมพ์ไม่เหมือนหน้าไม่เหมือน ออกไปก่อนไม่ต้องไปเรียนข้อที่2ที่3แล้วเมื่อกระดุมถ้าจำพิมพ์ไม่ได้กระดุมเม็ดแรกติดผิดผิดไปตลอดผมจะบอก กระดุมเม็ดแรกผิดผิดมันก็ผิดไป มันไม่มีหรอกครับถ้าติดกระดุมเม็ดแรกไม่ถูกแล้วเป็นที่2จะถูก นะครับโอเควันนี้เราคุยแล้ว นะครับแบบพิมพ์ ต่อมาเราก็มาดูพระกันวันนี้ผมนะครับ เอาพระมาให้เพื่อนๆได้ร่วมพิจารณากัน อันนี้นะ เป็นพระกุลพบุรี นะครับเป็นกุลพบุรี เป็นเนื้อชินเงิน นะตาม ตำรานะไม่รู้ว่าตามข้อมูลที่มีแล้วกัน เขาเรียกว่าพระอู่ทองของช้าง นะเป็นกุลพบุรีนะอายุกรุก็ใกล้ๆนะผมรู้ว่าอาจจะเท่ากับ พระหูยานลพบุรี นะเป็นพระกุที่มี เขาเรียกไงมีพุทธคุณในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยมหาอำนาจเหมือนกัน อันนี้คือพระอู่ทองของช้าง กรุลพบุรี นะครับเป็นพระสร้างจากเนื้อชินเงิน นะสภาพพระองค์นี้ผมว่าโอ้โหนี่สวยมากนะผมว่าสวย สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ สมบูรณ์มากสวยมากแหละเอาว่าสวยเลยล่ะพระองค์นี้ นะ คือ ตาม ประวัติการสร้างเนี่ยนะตามข้อมูลที่ผมมีนะ คือเขาบอกว่าพระอู่ทองของช้างเนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณเขาเรียกว่าอยู่3พิมพ์อ่ะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กแต่ขนาดเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันนะ เรียมกันนิดหน่อยแต่แบ่งเป็นในเรื่องของรูปภาพรูปเขาเรียกว่าทางกายภาพเนี่ยถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็จะมีฐานออกมาเงี้ย ฐานข้างล่าง ที่เป็นพิมพ์กลางนะครับแล้วก็มีพิมพ์เล็ก ขนาดก็ลดหลั่นกันมานิดหน่อยนะครับ คือพระเนี่ยนะครับเป็นพระที่เกิดจากการหล่อ นะครับเป็นการหล่อ ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ย ที่บอกว่าพิมพ์เนี่ย จะเป็นใหญ่เป็นกลางเป็นเล็กเนี่ยก็ ไม่เหมือนกัน หน้าตาเพราะว่าแกะบล็อกเนี่ยแค่ย่อขนาดลงแต่พิมพ์มันเขาเท่าเดิมอ่ะไม่ใช่หน้าตาเขาแบบเนี้ย พระท่านก็จะออกมาทรงในแนวเนี้ย นะครับ พระสวยก็คือการได้หล่อและสมบูรณ์เห็นไหมนี่เขาเรียกว่าหล่อและสมบูรณ์ก็คือสวย ถูกไหมครับ การตัดก็เป็นการตัดธรรมชาติตัดสิ่วนะครับสมัยก่อนมันไม่มีเลื่อยถ้าเมื่อไหร่พระพวกนี้นะ ท่านสังเกตท่านดูแล้วมันเป็นมีการตะไบมีการเลื่อยมีการตะไบอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ใช่ละเพราะตอนนั้นเนี่ย700-800 ปีเนี่ยเวลาพระออกจาก บล็อก เวลาเทออกมาแล้วก็ทำมาตัดด้วยสิ่วนี่คือข้อมูลนะ แต่ถ้าท่านมีข้อมูลอยากแย้งกับท่านก็ทำคลิปมาแย้งกัน นะครับ แต่สิ่งหนึ่งอะที่ผมจะบอกคือว่าการเล่นพระกรุหรือว่าการมีพระกรุเนี่ย ถ้า หนึ่ง พิมพ์ตรง นะพิมพ์ตรงเขาเรียกพิมพ์ถูก ขบวนการสร้างถูก เป็นการหล่อ นะแล้วก็ อะไรอะ โลหะหรือวัตถุดิบที่เรานำมาหล่อนำมาทำถูก นะ ก็โอกาสที่จะเป็นพระ ที่ใช่หรือที่แท้มีโอกาสนะครับ มีโอกาส แต่ถ้าเมื่อไหร่พิมพ์ไม่ถูก ก็ไม่ต้องดูในเรื่องกระบวนการสร้างแล้วไม่ต้องไปดูในเรื่องของ เนื้อโลหะแล้วคือมันเพี้ยนไงมันเพี้ยนตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกอะที่ผมบอกก็อย่าไปดูต่อดูไปก็ไม่มีประโยชน์ นะครับ คือถ้ามีพระกรุโบราณหรือพระที่เป็นพระหล่อโบราณพระถ้ามันสภาพสวยๆโอ้นี่มีบุญนะท่านได้ครอบครองวัตถุโบราณไม่ใช่ว่าวัตถุมงคลที่มี นะ ที่มีมูลค่า นะครับทั้งเป็นวัตถุนี่เนี่ยถ้าเป็นพระกรุโบราณเก่าๆก็มีทั้งวัตถุมงคลและเป็นทั้งวัตถุมงคลและเป็นทั้งวัตถุโบราณ คู่กันไปเลย เพราะอะไรถ้าไป เอาพระกรุพวกนี้ ไปสแกนหามูลค่าเขาเรียกหาอายุโลหะถ้ามันได้ถึงก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดแล้วนะครับนี่พระกรุ อู่ทองของช้างบุรพบุรีนะเพื่อนๆก็ดูนะครับ ร่วมกันพิจารณาร่วมกัน นะครับว่าสภาพเป็นอย่างนี้พิมพ์เป็นแบบนี้ โอเคไหมดีหรือไม่ดี นะครับท่านก็ร่วมกันพิจารณากับผม นะ เป็นของหายาก นะครับนี่ก็หายากมูลค่าก็เลยต้องมีราคาขึ้นมานะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะที่เข้ามาชม แล้วก็เข้ามา แสดงความคิดเห็น ร่วมกันนะครับ มีอะไรเราก็คุยกันนะครับมีอะไรที่เป็นข้อมูลที่มันเสริมให้เรามีความให้เพื่อนๆจะได้ความรู้เพิ่มเติม ก็ รบกวนทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับเพื่อจะได้เผยแผ่ช่องของผมเนี่ยให้กับคนอื่นได้รู้ได้ชมกัน นะครับ เพื่อจะเผื่อมันเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะฮะหลายๆคน จะได้นำไป เป็นข้อมูล นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ วันนี้ก็เดี๋ยวต้องขอกล่าวสวัสดีเจอกัน EP ต่อไป นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ